โรงเรียนวัดก้านเหลือง ตั้งอยู่บ้านหนองเสม็ด หมู่ที่สี่ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก พื้นที่ในเขตบริการของโรงเรียนมีสี่หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านก้านเหลือง หมู่ที่สี่ บ้านหนองเสม็ด หมู่ที่หก บ้านหนองกก และหมู่ที่แปด บ้านโคกใหญ่ วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดก้านเหลือง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานวิถีไทย มีความพอเพียง รู้เท่าทันเทคโนโลยี และเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ภูมิทัศน์งามตา วาจาไพเราะ จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นอนุบาลสาม จำนวน สี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน ได้แก่ หนึ่ง นางรุจีอุดโท ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอง นางสาวจรุนรัตน์สนทนา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาม นางกนิษฐดาเขตรำ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางสาวเพ็ญสิริจตุกูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ห้า นางสาวฉัตรดาวฉิมกูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หก สิบเอกปฐมพงษ์อริยศิริวงศ์ ตำแหน่งครู เจ็ด นางสาวสุกัญญาประดาสุข ตำแหน่งครู แปด นางสาวณัชชาศรีมหาพรพรหม ตำแหน่งครู เก้า นางสาวจันเพ็ญผูกแก้ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบ นางสิรินภาเพชรใจศักดิ์ ตำแหน่งพนักงานราชการ สิบเอ็ด นางสาววันดีศรีชุมแสง ตำแหน่งครูธุรการ สิบสอง นายละไมกลิ่นสุคน ตำแหน่งนักการพานโรง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจิรพัฒน์วดี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดก้านเหลือง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การทำงาน ในทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านกระบวนการ Active Learning นอกจากกิจกรรมในห้องเรียนแล้ว ยังได้ส่งเสริมกิจกรรมนอกห้องเรียน ให้นักเรียนได้รับความรู้ในทุกๆด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ สอง รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน หก รายการ ได้แก่ เหรียญทองจำนวน สี่ รายการ เหรียญเงินจำนวน หนึ่ง รายการ และเหรียญทองแดงจำนวน สาม รายการ สาม รางวัลระดับกลุ่มโรงเรียน จำนวน สามสิบสาม รายการ ได้แก่ เหรียญทองจำนวน ยี่สิบห้า รายการ เหรียญเงินจำนวน เจ็ด รายการ และเหรียญทองแดงจำนวน หนึ่ง รายการ สี่ ระดับดีเยี่ยม การประกวดสื่อภาพยนตร์สั้น ต่อต้านทุจริตระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ห้า รางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ บอกโทษของกัญชาและยาเสพติด
ห่างกันไว้นะ ห่างกันไว้นะ ห่างกันจะดีเสียกว่า อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปยุ่งนะ อยู่ห่างกันเธอไว้ จำได้ไหมพ่อ
หก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ได้คะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนน ไอ ที เอ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสอง ระดับคุณภาพ เอ เอ แปด ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมสรอบที่สี่ หนังสือรับรอง ณ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้แก่ ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ได้คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสามสาม สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที ได้คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามสาม สูงกว่าระดับประเทศ ตลอดระยะเวลากว่า เก้าสิบเอ็ด ปี โรงเรียนวัดก้านเหลือง ยังคงสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมโลก และในก้าวต่อไป จะยังคงสร้างสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อสร้างสรรค์คนเก่ง คนดี ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขสืบไป